คุณหน้าค่าตาอยู่นะคะ ตรงนี้คือ Toyota Altis 1.6G ปี 2017 นะคะ เกียร์ CVT นะคะ คือแบบบวกเป็นเกียร์แบบบวกลบมากับโปรโมชั่นเดือน 10 หรือโปรโมชั่นที่มาจากคลิปโบคลิปนี้นะคะ พบกับโบอีกเช่นเคยนะที่รถมือ 2 รถสวย PCC car นะคะ จะบอกว่าตั้งข้างๆโบนี่นะคะคุณหน้าค่าตากันอยู่แล้วนะคะ เป็นรถที่ขายดีที่สุดในร้านนะคะ มาทีไรขายออกตลอดและคันนี้นะเพิ่งเข้ามาใหม่นะล้างสีดูดฝุ่นเสร็จนะก็เอามารีวิวด่วนๆให้ทุกคนดูกันเลยนะคะ คุณหน้าค่าตาอยู่นะคะ ตรงนี้คือ Toyota Altis 1.6G ปี 2017 นะคะ ปี 2017 นะหน้าตาน้องก็จะเปลี่ยนใหม่แล้วเนาะเป็น Minor Change ค่ะ แล้วก็กับโคม multi-reflector ตรงนี้เป็นโคมไฟตาเท่ๆของน้องนะคะ นี่เลยล้อแม็กนะคะ ให้เดิมจากโตโยต้าแล้วก็เป็นล้อแบบหน้าเงินขอบดำนะ ให้ถึงความเท่มากๆ แล้วก็ตรงนี้ให้ไปถึงดิสเบรก4ล้อแล้วก็มีระบบกันลื่นเท่าไหร่ให้ด้วยต่างหากนะคะ ไม่ต้องห่วงเลยเนาะช่วงนี้หน้าฝนเวลาเราแบบเหยียบน้ำขังอย่างเงี้ยไม่ต้องห่วงว่ารถจะสะบัดเลยตรงนี้แค่ 2 ระบบนี้รถก็ไม่สะบัดแล้ว แล้วมาพร้อมกับนี่ที่แบบเน้นของความสะดวกสบายก็คือนี่เป็นแบบ smart keyless entry นะคะ นี่สามารถแบบปลดล็อกรถได้ง่ายๆ คือเอากุญแจเนี่ยเห็นไหมโบไม่ได้ถือกุญแจไว้เลยโบก็ปลดล็อกรถได้นี่ แล้วก็กระจกข้างนะพับไฟฟ้าพร้อมกับการล็อกรถนั่นเองนะคะ เวลาเราจอดรถเข้าแบบเข้าเมืองอย่างเงี้ยไปซื้อกาแฟเราก็ไม่ต้องห่วงว่าเราจะลืมพับกระจกรถแล้วไม่ต้องห่วงว่ารถข้างหลังอาจจะมาเฉี่ยวกระจกรถเราไปนะคะ มาดูในส่วนของ body แล้วก็โครงสร้างไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ในส่วนของทางร้านเรานะคะสโลแกนเดิมเลยคือรถไม่ชนหนักไม่น้ำท่วมเลขไมล์แท้ 100%นะคะนี่มาได้ดูของส่วนเม็ดอาร์ตก็คือยังเรียงตัวสวยๆแบบนี้กันเลย คนส่วนมากก็จะไม่เข้าใจว่าทำไมต้องมาดูเม็ดอาร์ตถ้าเม็ดอาร์ตแบบว่ามันไม่เรียงหรือว่าหายไปจุดหนึ่งจุดหนึ่งอ่ะก็คือแบบว่ารถอ่ะมีชนหนักมาแน่นอนมาพร้อมกับนี่ ดูในส่วนของสติกเกอร์นะคะ ก็คือแบบ ไม่มีการพ่นสีทับหรือว่าไม่มีการแบบแกะออกไปติดนี่หัวน็อตก็เป็นหัวน็อตแบบไม่มีการถูกประแจไขนะคะ มาดูในส่วนของประตูบานถัดไปกันเลยค่ะ นี่อ้าวมามีใครแอบมาแกะไว้นี่นะคะตรงนี้นะคะ ก็นี่เม็ดอาร์ตนะคะ ยังเรียงตัวสวยๆกันเหมือนเดิมอยู่เลย นี่ mark สีจุดของเดิมจากโรงงานก็ยังอยู่ ไปดูในส่วนนะเดินกันไปเลยค่ะถึงข้างหลังนะคะ ตรงนี้เป็น minor change แล้วนะนี่ข้างหลังนะคะ ก็จะเป็นคิ้วโครเมียมแบบยาวๆให้อย่างนี้สวยๆกันไป แล้วก็มีสัญลักษณ์ของ 1.6G นั่นเองมาเปิดในห้องเก็บสัมภาระกันเลย ห้องเก็บสัมภาระนะคะ ตรงนี้ก็จะบอกเลยว่ามันเก็บสัมภาระได้กว้างเยอะมากๆนะคะ บอกตลอดเลยว่าอาจจะมีคลิปมาทำว่าเก็บได้เยอะแค่ไหนนะคะ ก็ยังไม่ได้ทำให้เลยเดี๋ยวอาจจะทำให้เร็วๆนี้นะคะ แล้วก็มียางอะไหล่แม่แรงมาให้พร้อมๆไปแล้วนะคะ เดี๋ยวพากันไปดูส่วนของภายในห้องโดยสารข้างในกันดีกว่าค่ะ ตอนนี้นะคะโบก็เข้ามาอยู่ในส่วนห้องผู้โดยสารนะคะ ด้านนั่งคนขับนะคะ ตัวนี้ก็ง่ายๆสตาร์ทแบบ push start อยู่แล้วนะคะ จะบอกเลยว่าเห็นไหมโบไม่เคยพกกุญแจออกจากกระเป๋ากางเกงเลยนะคะ แล้วตรงนี้นะก็พวงมาลัยก็แบบว่าหุ้มหนังมาให้แล้ว ก็คือมันสะดวกสบายอยู่แล้วผู้หญิงมันขับอ่ะมันก็กระชับมืออยู่นะคะ มาพร้อมกับ multifunction นะคะ ตรงนี้ก็จะแบบเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนเพลงเลื่อนเพลงก็สะดวกสบายประมาณนึงนะคะ นี่มีนาฬิกาเอาไว้บอกเวลาด้วยนะคะเผื่อใครจะขับรถไปห หาคงหาคลิปนัดเวลาให้ดีนะคะ และนี่ตรงนี้นะคะก็จะแบบเป็นปกติเนาะคลาสสิกของ Toyota Altis นะคะ ก็คือตรงนี้ก็แบบว่าแบบเล่น FM AM เล่นแผ่น CD แล้วนี่มีที่แบบเสียบ USB ให้ด้วย ระบบแอร์ก็เป็นระบบแอร์แบบอัตโนมือเอาไม่ใช่นะคะ ระบบแอร์แบบ manual นะคะ นี่ก็ปรับได้ถึง 4 ระดับ 4 ทิศทาง แล้วก็เพิ่มความเย็นได้สบายๆเลย อย่างว่านะคะโบเป็นคนใช้โตโยต้านะเรื่องของความเย็นของแอร์โตโยต้าเย็นเฉียบแน่นอนขนาดของโบนะรถโบเปิดแค่ขีด2ขีดอะก็เย็นแล้วนะคะ แล้วก็นี่เป็นเกียร์แบบว่าเกียร์ CVT นะคะ คือแบบบวกเป็นเกียร์แบบบวกลบได้เนาะเขาเรียกว่าเพิ่มอารมณ์ของการขับขี่อะแล้วแต่คนชอบแล้วกันตรงนี้ แล้วก็นี่มีที่วางแก้วน้ำให้ ถ้าแก้วน้ำใหญ่เอาตรงนี้ออกไปเลยค่ะ แล้วก็นี่ที่เก็บของให้ มีที่เก็บลงเก็บเหรียญแล้วก็นี่เอาไว้ใส่ขวดน้ำเล็กๆไว้ได้เลย แล้วก็เดี๋ยวไปดูในส่วนของห้องผู้โดยสารข้างหลังกันค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะมาอยู่ในห้องผู้โดยสารข้างหลังแล้วนะคะ ก็คือดูง่ายๆคือตรงนี้นะคะ ก็เป็นเบาะหนังเดิมเลยเป็นสีเบจนะคะ ได้ของเดิมมาจากโรงงานนะคะ ไม่ต้องห่วงไม่ได้เปลี่ยนให้นะคะ แล้วก็ดูสภาพเบาะนะคะ ก็ยังใหม่กริบๆกันอยู่แบบนี้เลย แล้วก็ข้างหลังนะนั่งสบายนะคะ คือมันไม่ได้แออัดไม่แออัดเลยพูดง่ายๆคือมันกว้างอ่ะพูดง่ายๆก็เป็นน้องของแคมรี่ได้พอดีเลยนะ แบบดูแบบการแบบเบาะหนังสีครีมสมมติเราได้นั่งเล่นโทรศัพท์อยู่อ่ะเล่นโทรศัพท์สบายๆไม่พอนี่ที่ชาร์จแบตมาให้ถึงนี่มีถึง2ที่นะคะ ไม่ต้องไปแย่งกับคนข้างหน้าไม่ต้องแบบเขาเรียกว่าไม่ต้องไปเอื้อมกับคนข้างหน้าให้มันแบบว่ายุ่งยากกันเลยทีเดียวนะคะเดี๋ยวโบพาไปส่วนของห้องเครื่องข้างหน้ากันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะมาอยู่ในส่วนของห้องเครื่องเจ้าตัวน้องตัวนี้นะคะ จะบอกว่านี่มาดูอันดับแรกนะคะว่ารถเราชนหนักไหมมีการเปลี่ยนคานตรงนี้ไหมนี่ค่ะตัวอักษร 3R ยังอยู่ชัดๆครบๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็นี่ฝานะคะ เป็นฝากระโปรงเดิมจากโตโยต้าแน่นอนมาไล่ดูกันดีกว่าค่ะรูตรงนี้นะคะ ก็ยังกลมๆเห็นไหมดูกลมๆดูกลมๆทุกรูเลยและนี่นะคะนี่สติกเกอร์มกก็ยังอยู่ นี่ฝั่งนู้นเป็น 3R นะคะ ฝั่งนี้ก็พลาดไม่ได้กับตัวอักษร 3L นะคะ นี่ชัดๆตรงนี้เช็ดให้ด้วยนี่ 3L แล้วก็ตรงนี้นะคะเป็นเครื่องแบบ Duo VVTi นะคะ จะเป็นเครื่องที่พัฒนาสามารถจากตัวเดิมมากแล้วไม่ต้องแบบความทนความทานอ่ะสู้มือคนไทยแน่นอนนะคะ ส่วนอัตราการสิ้นเปลืองเนี้ยโมขอแบบมันบอกไม่ได้ก็แล้วกันมาแล้วแต่การใช้งานของแต่ละคนนะคะ บางคนขับรถเร็ว บางคนขับรถช้าอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งมันก็บอกไม่ได้เนอะแล้วก็ตัวนี้นะสามารถเติม E20 E85 นะคะ แก๊สโซฮอล์91 แก๊สโซฮอล์95 นะคะ แต่อย่าทุกคนอย่าไปหาเติมดีเซลนะคะ เติมดีเซลไม่ได้นะคะ แล้วก็มากับโปรโมชั่นเดือน 10 หรือโปรโมชั่นที่มาจากคลิปโบคลิปนี้นะคะก็ฟรีนะคะฟรีประกันชั้น 1 ฟรีประกันเครื่องเกียร์นาน 2 ปีนะคะขับฟรีไปเลย 90 วันนะคะ ใครสนใจโปรโมชั่นนี้นะคะ สามารถติดต่อโบได้ที่เบอร์ ID ไลน์ข้างล่างนี้ค่ะ หรือว่าช่วยกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้คลิปโบด้วยนะคะ